รถทัวร์เสียหลักพุ่งตกร่องกลางชนเสาไฟเจ็บเก้ารายคนขับอ้างเจอจักรยานยนต์พุ่งออกมากระทันหัน เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันที่ สิบห้า มิถุนายน สวพ เก้าสิบเอ็ด รายงานว่ากู้ภัยบุรพาสมาคมพิษณุโลกการกุศลสงเคราะห์ไซทีฮุกตึง จังหวัดพิษณุโลกรับแจ้งมีอุบัติเหตุ รถทัวร์โดยสารยี่ห้อเมอร์เซเดสเบนซ์สีฟ้าเทาเสียหลักตกลงร่องกลางถนนแล้วชนกับเสาไฟส่องสายว่างจุดเกิดเหตุถนนหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง สายวังทองสากเหล็ก หลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงบริเวณหมู่ สิบเอ็ด บ.สะเดา ตำบลหนองพระ อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบูรพาเข้าตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน เก้า ราย มีอาการถลอกฟกช้ำตามร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยบูรพาให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลวังทอง เบื้องต้นจากการสอบถามซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถทัวร์คันดังกล่าว เล่าว่าขับรถออกจากสถานีที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายมุ่งหน้าจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยมีผู้โดยสารรวมผู้ขับขี่ทั้งหมด สี่สิบสอง คน ระหว่างเดินทางมายังจุดเกิดเหตุพบมีลักษณะคล้ายรถจักรยานยนต์พุ่งออกมาอย่างกระทันหัน ด้วยความตกใจจึงทำให้รถเสียการทรงตัว และเสียหลักตกลงร่องกลางถนนชนกับเสาไฟส่องแสงสว่าง ร้อยตำรวจเอกกล้านรงค์จันมณีพนักงานสอบสวนสภ.วังทองตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมและรายละเอียดที่แน่ชัดอีกครั้ง